ที่เดินเนี่ย
เนี่ย
อ่าใช่นี่แหละนี่แหละ
พี่เนี่ย
ล็อกเอาถ่าย
ที่แบ่งหนูมาเนี่ยลากหนูมาหนูเนี่ยแหละเมา
นี่นะ ที่มาที่ใส่เสื้อเหลืองนั่งนะ
ใช่
นี่มันภาพไปเลย
แล้วเดี๋ยวมาล้มตรงข้างรถเนี่ยมาล้มแวบตรงข้างรถเนี่ย
ทำเป็นวิดีโอ เนี่ยเนี่ย ทำเป็นวิดีโอได้ไหมอ่ะ
นี่ไงเขาทำอยู่นี่นี่
อ๋ออ่ะอ่ะ
นี่เขาตั้งไว้แล้วใจเย็น
ตั้งวิดีโอไว้ใช่ไหมพี่ตั้ง
อ่า
ใช่ใช่
โอเคผมปล่อยเลยนะ
เดี๋ยว พี่ปล่อยไปก่อนแล้วค่อยภาพนิ่งทีหลัง
เนี่ยพี่คนนี้เขาไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยเขาโดนไปด้วย
เขาไม่รู้มาด้วยกันแต่เขาไม่
แล้วผู้หญิงคนนั้นใครมันมีผู้หญิง
เขาแฟนเขาแฟนเขา
นั่นที่ ถือถุง
แฟน
โอ้นี่เมามาเยอะเลยนี่หว่า
หนูเหรอเยอะเด็
อืม
เยอะ แล้วก็โดนไปด้วยเนี่ย
โดนี่เข้านี่เข้าแขกเข้าไปช่วยไง
นี่ไอ้นี่เดินเข้าไปเยี่ยวแล้ว
สางเลยหนูอะ
ไอ้นี่เดินเข้าไปเยี่ยวเดี๋ยวออกมา
ไอเอ็มเดินเข้าไปเยี่ยว
ใคร
เพื่อน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้ชายเดินเข้าไปเยี่ยวในนั้น
อ๋อเข้าไปเอารถ
เดี๋ยวจะเดิน ไม่ใช่ฮะผู้หญิงอะผู้ชายเดินเข้าไปในนั้นอะ
เดี๋ยวนะ
แล้วมันจะมาคุยอะไรกับพี่ทหารเนี่ยแหละ
อ๋อเขาเข้าไปเอารถเขาไปจอดรถใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่เขาจะเดินเข้าไปงี้เดี๋ยวมันจะออกมาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ชุดนี้กวนตีนอุ้มให้หน่อยได้ไหม
ใจเย็นครับใจเย็น
เพราะว่าแม่ง
มันหนักใช่ไหม
โคตรพ่อโคตรแม่งไม่ได้เกิดที่นี่ด้วย
เหรอ
ผมอยู่นี่มา46 ปี
นี่ไงออกมาแล้วไงไม่ใช่
เนี่ย
นี่ออกมาแล้วนะ
เนี่ยไอตัวเนี้ย
มันเปลี่ยนชุดอะเด
แล้วเดี๋ยว ไม่ได้เปลี่ยนไม่ใช่เขาจะมาถามอะไรพี่ทหารเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเห็นป่ะ
ไม่
เดี๋ยวพี่ทหารก็จะไล่เขาไปเห็นไหมแล้วเขาจะเดินไปปุ๊บแล้วด่าอะไรไม่รู้เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม คนเนี้ย เดินตามแล้วเห็นป่ะแล้วก็ปล่อยคุณนอนนั่งอยู่ข้างรถ
ใช่
ตอนนี้ยังไม่ต่อย เนี่ยคนนี้ออกมาแล้ว
ก็หมดแล้ว
เสื้อสีส้มอ่ะ เสื้อสีส้มยืนมองอยู่
ไม่ใช่วัยรุ่นนะเนี่ย
ไม่ใช่อะพี่
วัยรุ่น
เออ
โอ้ทีหลังไม่เมางี้แล้วนะเนี่ย เลิกเด็ดขาดเลยนะ
เลิกแล้วสัญญาแล้ว
เดี๋ยวดูคนเปิดนะดูคนเปิดมีคนเดียว คนโดดต่อยก่อนนะคนแรกอ่ะ
ทีแรกก็ไม่เจ็บมาเจ็บอีกรอบหนึ่งข้าง
เสื้อส้มนี่มั้ง
ไม่เสื้อส้มมากับหนู
ไอ้เสื้อส้มนี่กระเด็นเลย
มากับหนู
ไม่ใช่คนนี้เปิดอีกคนนึงเปิด
มันอ้อมมาข้างหลังเลย
ไม่ใช่
นี่ตัวเปิด ไอ้ตัวเปิดมาแล้ว
มันไม่เห็นหน้าอยากเห็นหน้า
เห็นหน้าไม่แล้วเป็นภาพ
ซูมได้ไหมอะ
ไม่ต้องเห็นหน้าครับ
มีมาบ้างเนี่ย
ว่าไงฮะเดี๋ยวฮัลโหล ครับ
นี่ไงมาแล้ว
อ๋อเนี่ย
อะไรนะ
อืมใจร้ายว่ะ โหแต่กล้องร้านทองนี่สงสัยต้องพึ่งพี่ตำรวจแล้วล่ะ
เออว่าเต็มอยู่หน้าร้านทอง
หน้าร้านทองเต็มๆเลย
สุดตรงไหน บางบัวทอง
สุดตัวเลยร้านทองมันกลัวโดนถล่มหนูว่า
ใครจับอะครับ
โอ้แม่ง นี่ไงไอ้เสื้อส้มมาโดนด้วยใครวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 พอดีผมติดธุระ
หลับเลยวะน่ะ
ไม่หลับไม่หลับ
พอดีผมติดธุระประชุม ไม่หลับไม่หลับเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยไอ้อ้นโดนยำเละเลยนะ
โดนก็หนูเดินเข้าไปตรงนั้นน่ะหนูเดิน
ไม่อ้นโดนไอ้ทหารน่ะโดนเข้าไปอยู่ในร้านเลย
ไอโอนไงไอโอนโดนอยู่ตรงติดไอ้นี่
ในตู้โทรศัพท์เลย
ตู้โทรศัพท์
โทรศัพท์
ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวออกมาแล้ว
เดินออกมา
นั่นไงเรายังเมาไปดึง
เมาหนูเดินเข้าไป
เสื้อส้มขึ้น
โดนแล้วเสื้อส้มโดนแล้วทีเนี้ย นี่นะ
เนี่ยพี่อ้นโดนยื้ออยู่คนเดียว
เนี่ยโดน
นี่
อ้นโดนดูอยู่นะ
นี่ทหารเนี่ยใช่ไหมเนี่ยทหาร
อืม อยากได้ภาพเดี๋ยวดูไปก่อนเดี๋ยวดูขอให้ภาพนิ่ง
นี่ไอตัวเปิดเนี่ยไอตัวเปิดเนี่ยเห็นไหมมีเย็บอยู่ที่ตัวเห็นไหม
สีเขียวใช่ไหมสีเขียวใช่ไหม
เออนั่นแหละมีเยอะมาก
นี่ตัวนี้
สีเขียว
อ่านั่นแหละ
นี่ตัวนี้นะ
ตัวนะ
เออโอเค
ฝากผมด้วยนะ
เดี๋ยวแม่มันขายลูกชิ้นอยู่ใช่ไหม
ผมเมื่อเพื่อนผมเป็นทหารพรานอยู่ที่ยะลาตอนผมว่าเป็นทหารพรานอยู่
อ๋อ
ผมว่าวันนั้น
เนี่ยหนูโดนตรงนี้กระเด็นเลย
บวช